Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะ กับเจ้าตัวเกม Red Dead Redemption นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์ซื้อแผ่นอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ไปซื้อกันมาได้นะ ข้อดีของการซื้อแผ่นนะท่านผู้ชมนะ คือเราสามารถที่จะเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรเลยนะท่านผู้ชมนะยกเว้นอัปเดต patch นะครับไม่มีเน็ตก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับแผ่นนี้พี่ซื้อมาราคาประมาณ พันแปดร้อย บาทนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับเกมนี้เป็นเกมแนวเหมือนกับเจ้าตัว จี ที เอ นะแต่ว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าแนวอยู่ในธีมของคาวบอยนะครับเป็นของค่าย Rockstar นะชื่อว่า Red Dead Redemption นะท่านผู้ชมอ่าเกมนี้เล่นได้คนเดียวนะครับท่านผู้ชมนะเป็นแนวเนื้อเรื่องนะครับอืมก็ไปซื้อกันมาได้นะวันนี้เราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเครื่องนี้เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะครับขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะเป็นในส่วนของ panel จอ OLED หรือว่า OLED นั่นเองนะครับให้สีสันคมชัดสดใสแน่นอนนะครับแล้วก็มากับเจ้าตัวเครื่องที่มีแบตเตอรี่มาให้ถึงสามอ่า สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะเล่นได้นานสูงสุด ห้าถึงแปด ชั่วโมงเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง อัก สามจุดห้า ช่องใส่เกมการ์ดช่องใส่ micro SD card สูงสุดสองเทราไบต์นะครับแต่ว่ามีมาให้ในตัว หกสิบสี่ กิกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Type C สามารถต่อจอต่อจอยได้นะทุกคนนะถอดออกจอยอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับอืมตัวนี้ก็ราคาประมาณ หมื่น บาทนะมือหนึ่งนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับถ้ามือสองอยู่ราคาประมาณอ่า เจ็ดพันถึงแปดพัน บาทนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะความแรงตัวเครื่อง ศูนย์จุดสี่ teraflop นะครับมาโคตรหล่อโคตรตรึงเอาว่ามาเล่นสักหน่อยละกันพรีพรีเดี๋ยวขยับแป๊บหนึ่งโอเค เริ่มเลยนะครับไป เออตอนนี้เรากำลังบอกว่ามากำจัดไอ้พวกเอ่อโจรอยู่นะท่านผู้ชมนะ หรือบอกนะครับเกมนี้มันรันได้ประมาณสามสิบเฟรมนะท่านผู้ชมนะ ไหนมันเหลืออยู่ตัวหนึ่งนี่ว่าตรงนี้ โดนไหมนี่ Exodus เปิดไปครับ เออมันอยู่ไหนกันหมดวะ เข้าไปได้ไหมนี่คนดูเข้าไปจะโดนยิงไหมนี่โดนตุ๋ยไหมนี่ อ๋อนี่พวกเรานี่มาคนดู เอาว่ะ นี่เลยนี่เลย ทีมคาร์บอยนะคนดูโคตรโหดโคตรตรึง มาดิ เข้าไปหลบไปก่อนครับ อีกตัวหนึ่งหรือเปล่าอยู่นี่ แล้วทำไมเข้าไปไม่ได้วะ อ๋อมันอยู่ชั้นบนนะคนดู มันอยู่ชั้นบนครับพี่ ตอนนี้เรามาทำ quest กับอ่ากับนายอำเภอนะเดี๋ยวผมเพิ่มแสงจอแป๊บหนึ่ง ไป มาว่ะมาว่ะ อืมล่วง
For you in the shed
ไอ้พวกโจรนี่มันมาปล้นฟาร์มนี่หว่า
It's clear.
ตรงนี้เคลียร์แล้ว ขอบคุณพระเจ้า อุ้ย อืม ยิงเกือบโดนตัวประกันคนดู นี่เนี่ยเป็นไงล่ะ ยิงสวนเข้าไปเลยครับ
For the shed in the back as soon as it looks clear.
โอ้เกือบตายนะ
Thank you.
โดนกระสุน
They said they were
ขอบคุณมาก ฉันไม่รู้จะพูดยังไง ฆ่ามันทีนะ
Looks all clear, fellas. Let's check up on the farm.
ดูทั้งหมดนี่แล้วก็เคลียร์ให้เรียบร้อย จอยเดอะมาเชลนะท่านผู้ชมนะ มาเชลเป็นนายอำเภอนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปคุยกับนายกับนายอำเภอแป๊บหนึ่ง ยิงออกไปก่อนครับ นายอำเภอไปไหนล่ะทีนี้ ยิงมาหานายอำเภอครับ มาคุยกับนายอำเภอแป๊บ
Some folk tried escaping to the south.
ดูพวกนั้นมันอยู่ที่ทางใต้ด้วยนะ
Wild dogs. I thought you were supposed to protect us, Marshal.
โอเค
You folk ain't men. You ain't
รู้สึกว่าสาวๆจะจะต่อว่าเรานะ
some man on a
ว่าเรามาช่วยช้าเกินไป
Let's go. Get on your horse, boy.
ขึ้นมาเร็วๆบอย เอาไอ้มากูไปไหนนี่โอ้เขาไปตรงนู้นกันหมดแล้วอ่ะคอมพานีมาเชล
Whoa there.
เอาโดดดิเฮ้ย เอามากูเอ๋อเลยวะโอ้เฮ้ย <laughs> เกมมันโต <laughs> มึงยิงที่ไหนขอไปดิคนดูเอ้ยมันมันกระโดดเอ๋อม้ามันเอ๋อไปไปจอมเสมาชูมาเนี่ยโทนมาแล้วโทนนสนุวีตามไปครับคนดูนะตอนนี้เย้โอ้เสียงดีมากนะผมบอกเลย เครื่องเล่นเกมตัวนี้
Let's just say he's
เนี่ย frame rate มันจะ run ได้ประมาณสามสิบเฟรมนะฮะ
What the hell you talking about? Some people I have the displeasure.
Wait, who's that up there?
โอ้มาที่เชิงเขาแล้วนะครับ
Just walk away now, John.
แกคิดว่าแกจะเดินเข้ามาที่นี่ได้ง่ายๆแล้วว่าจอห์น
Sure as shit will now.
ฉันไม่ยิงนายหลังจากนี้หรอกนะ
Bill. You know you ain't man enough to stop me.
นี่มาคุยนะครับ
You know I don't want to kill you.
โอเค ถ้าจะยิงก็มาเลย
Get ready, boys. Here they
มาแล้วครับคนดูนะ ยิงไปก่อน
Watch your head.
อืม อัดเลยนะครับคนดู
Come on!
I'm right here.
ผมเปลี่ยนเปลี่ยนปืนยังไงวะลืมนี่ไงนี่ไง
My God. Goddamn rapist!
อืม
It's all over for you.
แม่งหมอบหมอบกันอย่างเก่งหมอบกันอย่างเก่งเลยเนาะอืมตายตายอืม
You'll pay for what you did to
สวยมีมีระบบมีระบบล็อกเป้าให้ด้วยนะช่วยลิงช่วยลิงจะได้ลิงง่ายนะครับ
Look out! Here comes some more of them bastards.
รอมันโผล่รอมันโผล่อืมเป็นไงล่ะยิงมันโนสโคปคนดูเฮ้ยมันมาเติมมันมาเติมมันอีกต้องย้ำนะครับต้องซ้ำสวยโหลดกระสุนก่อน
Surrender! We'll kill every last one of you!
อืมลิงไว้ก่อนลิงไว้ก่อนสวยสวยโคตรเดือดโคตรเดือดคนดู
Give me Williamson!
มันอยู่ตรงไหนอีกอืมอืมอืมใกล้ตายแล้วครับคนดูนะ
I see you, boy.
ลงมาสิลงมาสิรอมันโผล่นะครับคนดูโผล่มาสิไว้สวยสวย very good
Look what I got here.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อน
Still breathing.
ไอ้นี่มันฆ่าน้องชายฉันมานี่สิว่ามานี่อ่า
Norman Deek.
นอร์แมนดิกเหรอนี่เป็นไงล่ะเตะทีนึงถมถุยถมถุย
Buddy. Thanks for your help, John.
ขอบคุณมากนะจอนที่มาช่วยนี่เป็นไงล่ะได้เงินมาแล้วท่านผู้ชมนะเรากลับไปทำคลิปที่บ้านได้นะครับตอนนี้มันยังมืดอยู่นะครับเดี๋ยวผมดูดูก่อนว่าไอโซนบ้านเรามันอยู่โซนไหนแป๊บนึงผม mark แผนที่ก่อนจะได้กลับบ้านไปถูกนะครับ Water and Hosty เฮ้ยที่ W ที่เราจะไปอ๋อมันอยู่ตรงนี้นะครับคนดูแต่ผมมา mark เขาไว้ก่อนผมจะกลับเมืองนะครับ Help me เฮ้ยอ้าวมีเรื่องระหว่างทางเอ้าโอ้โหแม่งเอ้ยไม่ทันนะ <laughs> กำลังลงตายเลยเหรอเฮ้ยแล้วเรา save อยู่ไหนวะเนี่ยไม่น่าเลยคนดูตัวเย่เลยอะไรฟ้า โอ้ให้ตายเถอะเพื่อน ตัวเย่เลยนะครับ เรากำลังจะกลับบ้านพอดีเลยนี่ เฮ้ย จะบอกนะกลับไปโคตรไกล จริงไหมเนี่ย อันนี้ quest นี้เราเสร็จยังวะ มัน save แล้วมันน่าจะเสร็จแล้วนะผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวดูก่อนนี้ถ้าเงินถ้าถ้าเงินยังแปดสิบแปดโอเค ก็ยังโอเคอยู่นะเราเรามานอน save ก่อนให้มันพรุ่งนี้เช้าก่อนนะฮะ อีก save เกมให้เรียบร้อยนะฮะ อ่าโคตรหล่อโคตรตรึง โอเคนะฮะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Red Dead Redemption บนเครื่อง Nintendo Switch OLED นะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับเจ้าตัวแผ่นเกมตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะไปซื้อกันมาได้นะครับ ส่วนเจ้าตัว เครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันเล่นได้ประมาณ สามสิบ เฟรมนะเกมนี้นะครับก็ไปโหลดมาเล่นกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนไปซื้อมาเล่นกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า